เฮ้ย น้องน่ารัก ไม่หมายถึงกระรอกอะ อิเซอร์ ว่าอะไรก็ว่ามาครับ เอ๊ะอะไรอีกอะสองคนนั้น อ๋อแฟนคลับอะ นั่นนี่ จะสู้กันเหรอ ได้เลย มา จะเอาใช่ไหมโอ้โหมีกองเชียร์อยู่สองคนกูไม่มีสักคนโอ้ ไหนกองเชียร์ผม เฮ้ยไม่ได้เข้าเมื่อกี้ไม่ได้เข้าอันนั้นเลยนะ เลือดยังไงนี่อยู่เลยอะไม่เป็นไร อย่างนั้นก็ หายไปซะ ปึ๊บโม one shot one kill healing หน่อยว้าบ คนนี้ฮิวเลือดให้ level up 2ตัวก็เจ๋ง43ตัวเอ้ยเดี๋ยวนะท่าใหม่เหรอตัวอะไรเอ่ย โอ้ sleep เหรอคือตู้ทีเดียว sleep เลยใช่ไหม เอาไงดีวะ อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ อันนี้ไม่สำคัญนะจริงถึงแม้มันจะกันได้ทุก skill แต่แบบ อันนี้สำคัญอันนี้ไม่สำคัญเดี๋ยวเอาแค่นี้ออกไป นี่มันสำคัญนะช่างมันเอาออกไป นี่มันสำคัญนะแต่ว่าเอาออกไปไม่เป็นไรหรอก โอเค น้องมีตัวอะไรมั่งเอ้ยนี่ตัวนี้อยากได้นี่มึงเอ้ย จับตั้งนานนะสับไม่เคยจะได้ ดู skill น้องเลยเดี๋ยวให้ดู skill น้องเปลี่ยนตัวเดียว ให้ดู skill น้องดีกว่า skill น้องน่ารักมากจะเปลี่ยนร่างทุกๆ turn มา ตัวนี้แหละน้องเปลี่ยนอะไรวะ อ๋อโดนช็อต อ้าวเนี่ยน้องจะเปลี่ยนร่างทุกๆ turn เจ๊ turn นี้น้องก็จะเปลี่ยนน้องจะเปลี่ยนน้องเปลี่ยนหมดอ่ะ เอาช็อตกลับไปดิแต่ถ้าผมก๊อปปี้ผมจะเปลี่ยนร่างด้วยป่าวะ ก๊อปปี้หน่อยปุ๊บ skill เปลี่ยนร่างด้วย อ๋อไม่นะสายฟ้าแทน โอ้ม no effect อะไร เอาโหผมตี ว่าเจ็บจุง เอาเลือดลดเองนะ เปลี่ยนร่างครับผม คือมันจะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งไอ้ร่างดำผมร่างดำร่างนี้ผมไม่รู้มันแตกต่างกันยังไงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆซึ่งมัน ถ้าให้เดานะก็คือมันน่าจะแบบลบล้างมั้งลบล้าง skill อะไรเงี้ย คือลบล้าง turn นึงก็ลบล้าง turn นึงก็ลบล้างเลยอะต้องลองดูอะ เนี่ยมันเปลี่ยนร่างอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆโคตร god เลยอะเท่มาก ชอบมากเลยไอ้นี่ อ่ะไป ส่งน้องได้ละเอาน้องกลับไปได้ละ ปุ๊บ ให้น้องกลับไปได้ละ ไอ้สองคนนั้นมันก็เชียร์อยู่งั้นแหละไอ้เหี้ย ตายไปสองตัวยังเชียร์อยู่ สลับ ไม่ต้องสลับนะ ตัวสุดท้ายอยากรู้เป็นตัวอะไร ยังไม่จบสินะ มา มาเลย ตัวอะไรอ๋อ ถามจริง ตายเลยซะ เดี๋ยวผมโคตรงงกับท่าไอ้ skill นี้แล้ววะไอ้ skill ที่มันไปเพิ่มเลือดให้ศัตรูอะ แล้วมันจะไปเพิ่มเลือดให้มันทำไมวะ กูงงนะนี่ คือเราเพิ่มเลือดให้ศัตรูเอาเฮ้ยงอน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  ไม่เคยทำน้องงอนวะ งอนเลย โอเคตอนนี้เราต้องไปพักใช่ไหม ไปละเมื่อกี้น้องงอน น้องโกรธเราน้องบอกโอเคเรียบร้อยครับพักเรียบร้อย งอน น้องต่อย วันต่อมา สู้อีกเปล่า ไง Good morning ไง โอ้ขอบคุณ ได้เวลาไปที่ต่อโอ้ ได้เวลาไปที่ต่อไปแล้วสินะ ขอบคุณครับ โอเค